ถึงเวลาตอนนี้จะเลือกตั้งประธานาธิบดี ใครๆก็เอาบิตคอยน์นั้นมาหาเสียงกัน สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand กับผมต้องเป็นผู้ดำเนินรายการกันอีกเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมคือไอ้เรื่องนี้นะครับผมว่าผมจะมาเล่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าข่าวเมื่อวานมันยาวนิดนึงนะฮะก็เลยเอามาเล่าในวันนี้ละกันนะซึ่งมันมีอัปเดตล่าสุดแล้วด้วยนะครับผมอ้าวล่ะมากามาลา Harris อาจจะเข้าร่วม Bitcoin Conference ร่วมกับโดนัลด์ Trump ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับผมคือมีรายงานว่าแคมเปญของกามาลา Harris เนี่ยกำลังที่จะหารือกับ Bitcoin Magazine ที่มีความน่าจะเป็นไปได้ว่าจะเข้าร่วม Bitcoin Conference นั่นเอง Bitcoin Conference เนี่ยมันจะจัดทุกปีอยู่แล้วเออเวลาเอามาคุยมาพูดอะไรเงี้ยก็จัดกันทุกปีนะครับผมซึ่งโพสต์ล่าสุดใน X ที่ ซี อี โอ ของ Bitcoin Magazine David Bailey เผยว่าเขากำลังเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของแคมเปญที่กามาลานั้นเพื่อให้เธอนั้นอะพูดในงานเอออาจจะให้เธอเนี่ยพูดในงานนะผมเบลลี่ยังกล่าวว่าการปรากฏตัวของกามาลาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจุดยืนของพรรคเดโมแครตแล้วก็เพิ่มคะแนนเสียงได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยในกลุ่มประเทศนี้นะครับส่วน Harris เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเขาเปิดรับธุรกิจมากขึ้นนักลงทุนมหาเศรษฐีมาร์คคิวบานเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับ Politico ว่า Harris เนี่ยเปิดรับธุรกิจ เอ ไอ เงินสกุลดิจิตอลและเป็นรัฐบริการมากกว่าประธานาธิบดีไบเดนซะอีกเออนี่คือแบบพูดได้ดีอะไรอย่างเงี้ยและการรับรองดังกล่าวนะครับผมก็ยังพูดถึงศักยภาพของ Harris ในการสร้างช่องทางเฉพาะในพรรคโดยวางว่าเป็นผู้นำแนวคิดที่ว่าเป็นหัวก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเองและเพื่อสนับสนุนต่อไปนี้นะครับผมทางทีมงาน Harris เนี่ยได้ติดต่อผู้บริหารเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอลหลายๆคนเนี่ยเพื่อขอความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายก่อนที่มีการประชุมแห่งชาติแห่งพรรคเดโมแครตนั่นเองซึ่งผู้นำทางด้านเทคโนโลยีนั้นก็เห็นช่องทางว่าเชิงกลยุทธ์นะครับผมสำหรับ Harris เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากพวกซิลิคอนวัลเลย์ก็คืออ่ากลุ่มพวกนายทุน tech อะไรพวกนี้นะครับผมบริษัท tech เนี่ยก็จะอยู่เขาเรียกว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์นั่นเองก็คือโดยมีจุดยืนว่าสนับสนุนนวัตกรรมมากขึ้นนั่นเองและแอรอนเลวีนะครับ ซี อี โอ ของ Box ได้แนะนำอีกว่ากรอบนโยบายที่สนับสนุนเทคโนโลยีที่ปลอดภัยสำหรับ Harris เนี่ยก็สามารถรวบรวมแรงสนับสนุนจาก ซี อี โอ ที่เป็นด้านเทคโนโลยีได้มากกว่า สิบ คนเลยทีเดียวในเวลาแป๊บเดียวเนาะและความเป็นไปได้ที่ Harris เนี่ยจะพูดในงาน Bitcoin Conference เนี่ยและการติดต่อของเธอเนี่ยจะทำให้ผู้นำด้านเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยส่งสัญญาณว่าเป็นที่จับตามองว่าเงินสกุลดิจิตอลและบล็อกเชนจะได้การสนับสนุนซึ่งแตกต่างจากนโยบายรัฐในปัจจุบันที่ ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันพอสมควรก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่า Harris เนี่ยได้พูดในงานนี้นะครับผมแล้วก็ได้เข้าร่วมสัมมนาตรงนี้แล้วด้วยเนี่ยเขาน่าจะมีเรื่องของการสนับสนุนพวกบล็อกเชนพวกคริปโตอะไรพวกนี้นะครับผมมากกว่ารัฐบาลปัจจุบันซะอีกและด้วยการระดมทุนมากกว่าร้อยล้านดอลลาร์ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากการรับรองของประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยแพลตฟอร์มที่สนับสนุนนวัตกรรมที่อาจจะช่วยส่งเสริมความพยายามการด้านระดมทุนของ Harris เนี่ยและส่งเสริมให้เธอเนี่ยมีผู้สนับสนุนของเธอเนี่ยในภาคเทคโนโลยีก็ได้ซึ่งมาดูทางด้านของฝั่งทรัมป์นะครับผมทรัมป์เนี่ยคาดว่าจะประกาศบิตคอยน์ให้เป็นกองทุนสำรองสำหรับเชิงกลยุทธ์ในส่วนของในพรรครีพับลิกันนะครับผมซึ่งโอกาสที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์จะชนะเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะชนะสูงมากเลยหลังจากมีการพยายามลอบฆ่านั่นเองนะครับผมและในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีข่าวลือว่าทรัมป์เนี่ยจะกำหนดให้บิตคอยน์เนี่ยเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ในงานประชุม Bitcoin สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นใน Nashville นี่เอง ซึ่งแดนนี่พอตเตอร์นะครับผมผู้ก่อตั้ง เอ็น จี โอ Satoshi Act เผยว่ามันมีวงในอยู่จำนวนไม่น้อยอะเนาะเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะครับผมและก็มีคนแนะนำให้เป็นวาระของทรัมป์นั่นเองคือแบบไปบอกทรัมป์ว่าเฮ้ยทรัมป์ประกาศเรื่องนี้ดิอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมและการเพิ่ม Bitcoin ให้เป็นกองทุนสำรองในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยในกระทรวงการคลังของสหรัฐเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดมากเลยเพราะว่าสหรัฐเนี่ยก็มีบิตคอยน์อยู่แล้วใช่ไหมอ่าซึ่งไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะครับเมื่อสหรัฐเนี่ยมาเป็นผู้นำทิศทางทางนี้นะครับผมประเทศอื่นๆเนี่ยมีแนวโน้มที่ว่าจะทำตามอย่างแน่นอนเนี่ยคือสหรัฐเนี่ยทำอะไรปุ๊บต่างประเทศจะทำตามปั๊บเลยทันทีแน่นอนนะครับผมก็คืออย่างเมืองไทยเนี่ยใช้ทองใช่ป่ะก็อาจจะไปใช้บิตคอยน์เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับผมแล้วก็มีการสนับสนุนบิตคอยน์เพิ่มขึ้นเพราะว่าสหรัฐยังอุดหนุนเลยอ่ะเนาะใช่ไหมและทางพอตเตอร์นะผมก็ย้ำว่าข้อดีของบิตคอยน์เป็นทองดิจิตอลที่ไร้ขอบเขตทนการเซ็นเซอร์กระจายอำนาจและก็ไร้คู่สัญญาก็คือไม่มีใครมาเป็นเจ้าของอย่างที่แท้จริงได้แต่ก็คือเอามาเก็บไว้นั่นเองนะผมและเขายังกล่าวเสริมอีกนะผมว่ารัฐบาลสหรัฐในปัจจุบันเนี่ยถือบิตคอยน์มากกว่า ห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์ที่ยึดได้มาจากการจับกุมและเราควรแปลงบิตคอยน์นั้นอ่ะให้เป็นกองทุนสำรองซะเพื่อจะได้ค้ำประกันเงินดอลลาร์ด้วยบิตคอยน์ด้วยซ้ำไปอ่าก็กลับมาเป็นอ่า Bitcoin back นะครับผมเมื่อก่อนใช้ gold back อ่า oil back แล้วก็ไม่ยึดติดกับใครเลยอ่าพิมพ์ขึ้นเรื่อยๆทำให้ดอลลาร์เนี่ยเสื่อมค่าลงง่ายๆนะครับผมก็ต้องเอาบิตคอยน์เนี่ยมาค้ำไว้เนาะซึ่งแนวคิดที่ว่าบิตคอยน์เนี่ยเป็นสินทรัพย์สำรองนั้นอ่ะก็ไม่ได้ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียวเนาะและบุคคลทางการเมืองที่สนับสนุนบิตคอยน์หลายคนเนี่ยรวมทั้งอดีตผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอวิเวกลามาสวามีนะครับผมก็เคยสนับสนุนการเคลื่อนไหวนี้มาก่อนด้วยอืมดังนั้นแล้วเนี่ยไอ รามาสวดีเนี่ยให้คำแนะนำ Trump เกี่ยวกับบิตคอยน์และก็สินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราแล้วก็ทำให้มิติการประชุมครั้งนี้ที่จะมีขึ้นเนี่ยมีมิติมากขึ้นในการพูดเนาะส่วนเรื่องของการประชุม Bitcoin สองพันยี่สิบสี่ จะกำหนดขึ้นภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผมก็อ่าอีกไม่กี่วันนะพรุ่งนี้นะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเวทีที่เหมาะสมสำหรับในการประกาศในครั้งนี้แล้วด้วยนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ยอัปเดตล่าสุดเนี่ยทางกามาลาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจว่าไม่พูดบนเวทีแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าเขาก็ไม่อยากจะพูดอะเนาะเดี๋ยวมันจะไป มีผลกระทบกับภาพลักษณ์ของไบเดนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคก็เป็นเรื่องข่าวสั้นๆที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Bitcoin นั่นเองนะครับผมแล้วก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่มีอะไรเพิ่มเติมอยากจะเสริมตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์เป็นของคุณแล้วนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม